ไปดูไดโนเสาร์กัน ไปหนูเดินไปดูเลยลูก ดูดิโอ้โหปากใหญ่มากเลยพี่เมอร์ดู ดูไปหามาม่าเด้อ ซัมเมอร์กลัวซัมเมอร์กลัวปากไดโนเสาร์ ว้าว
ไดโนเสาร์ลูก
ไปเดินไปดูเลย ดูพี่เมอร์พี่เมอร์เขาจะเก่งๆนิดหน่อยโอ้พี่เมอร์ไม่ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ใหญ่ขนาดนี้ อู้ใหญ่มากเลย ดูฟันสิ ว้าว ไปเมื่อเดินดูดิมีรอยเท้าไดโนเสาร์ด้วยนะ ดูเมื่อดูซี่โครงกระดูกไดโนเสาร์สิ ว้าว ดูนะ อันนี้มาอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้เป็นเหมือนออกกำลังกายใช่หรือเปล่าอ่ะพี่มาลองไปเดินทรงตัวสิลูก โอ้ซัมเมอร์สนใจฉลามเพราะพี่ซัมเมอร์ก็ชอบฉลาม โอ้พี่เมอร์ชอบฉลามนะ เมื่ออันนี้ตัวอะไรลูก ฮะ shark เปล่า
เขาไม่ให้ผู้ใหญ่เข้า
อ่าตอนนี้เอเดนกำลังจะขึ้นไปสู่ชั้นที่สี่ เออชั้นที่สาม ดูดิมีอะไรให้เล่นบ้าง Kids Play เนี่ย ให้พี่เมอร์ไปดูไปต่อต่อดูสองเมือง นี่ดูพี่เขาสร้างเมืองเห็นไหม อ่ะแซมมี่ไปสร้างตรงนู้นเลย อ่ะแซมมี่ไปเลือกตึกแล้วหนูจะสร้างเมืองยังไง ไป let's go ว้าว อ่าแซมมี่สร้างโบสถ์อ่ะหนูจะวางเมืองตรงไหน <laughs> นั่นอะไรลูก อ่ะหนูสร้างเลยเอาจะเอาจัดจัดเมืองยังไง ดูซิเอเดนจะจัดเมืองยังไง เอามีถนนแล้วเนี่ยถนนต้องถนนยาวกว่านี้หรือเปล่า ว้าวต้นไม้ อ่าอ่าอ่าเอาไปไว้ตรงไหนสถานีตำรวจ
มาไปไปฝั่งนี้
ดูดิดูดิซัมเมอร์จะสร้างเมืองยังไงดูซิ
แต่มาม่ากระเป๋าออกให้กระเป๋า ไม่มีโต๊ะเลย
ดูดิมาซัมเมอร์จะสร้างเมืองยังไงนะ
แล้วถนนไม่กี่ถนนนะ
ถนนเนี่ยถนนยาวหรือเปล่า
มีถนนโค้งด้วยนะ ถนนโค้งโค้งเลยของ
โอ้โหเอเดนสร้างเมืองนะเนี่ยมีดูโอ้โห ถนนยาวไปถึงไหนเนี่ยลูก
ถนนมาเอาโค้งๆด้วย
โอ้จะขับรถไกลไหมนะถนนยาวจังเลยอ่ะ
แล้วไม่เอาโค้งๆไม่
อ่ะดูสิเรื่องจะสร้างถนนยังไงดูสิ เอาหนูหยิบมาได้หลายๆอันเลยลูก อ่ะหยิบมาหลายๆอันเลย <laughs> เอเดนนี้ชอบวิ่งอ่ะวิ่งหยิบทีละอันทีละอันเนี่ยฮะ ดูดิถนนจะสร้างไปถึงไหนเนี่ย
เอาตรงๆมาด้วย
หืม โอ้ พี่ซัมเมอร์กำลังสร้างเมืองดูซิดูดูผังเมืองซัมเมอร์
ไว้ไหน ไว้ฝั่งนี้บ้างไหมฝั่งนี้
นี่ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์เด็ก สวนอยู่ติดกับสวนจตุจักรเลยนั่ง บี ที เอส มาได้เลย เดินทางสะดวกด้วย
เอาบ้านมาเลยลูกบ้านยังไม่มีเลยโรงเรียนมีแล้ว
ดูดูดู อะไรอ่ะเนี่ยอยู่หนูยังไม่มีทาวน์เฮาส์เลยเอาทาวน์เฮาส์ไปกี่หลังอ่ะหนูจะสร้างทาวน์เฮาส์กี่หลังลูก
บ้านใคร
จะทาวน์เฮาส์หลังนึง
บ้านหนู
บ้านหนูสีฟ้า ใช่ไหมหนูบ้านหนูสีอะไร
อะไร
<laughs> สนุกเขาละ อ่าห้องสมุดไว้ไหน
เอาถนนอีกอันหนึ่งถนน
โอ้ดูวิศวกรซัมเมอร์สร้างถนน
เอาตรงๆเอาอันตรงๆ
ดูนะพื้นที่ก็โอ้โหกว้างสวยอยู่เดินสบายอยู่
ไม่อันยาวๆอันยาวๆแบบนี้แบบนี้มา
การเล่นแต่ละห้องก็จะมีเป็นรอบๆนะแล้วก็จะไม่แออัดด้วย นี่สร้างบ้านคุณตาด้วยทาวน์เฮาส์
อ๋ออยู่ข้างกันเลยอ่ะอยู่ข้างบ้านหนูเลยอ่ะบ้านตาอยู่ข้างบ้านหนู
โอ้ สร้างบ้านหนูกับบ้านตาอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ โอ้อันนี้อะไรตึกตึกดัดฟ้า ครับสุดยอดเลย ซัมเมอร์สร้างเมืองเสร็จไหมวะเนี่ยโอ้เมืองเมืองใหญ่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นเมืองหลวงเลยนะเนี่ย สัมภาษณ์ก่อน <laughs> หนูสร้างเองใช่ไหม อ่ะสร้างเองดีใจต้องบั๊มไง อ่ะดีใจแล้วต้องบั๊มไง เอานี่ครับเล่นเองแล้วก็ต้องเก็บเองด้วย เก่งมากเลย นี่ดูสร้างเมืองแล้วก็ต้องเก็บด้วยนะ อ่ะ ครับเล่นเสร็จเราก็ต้องช่วยกันเก็บนะเก็บให้เต็มที่โอ้เล่นเองเก็บเองโอ้เก่งมากเลยซัมเมอร์ อ่ะแล้วลูกพอแล้วลูกว่าเอออู้เข้าล็อกด้วย อ่ะเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือด้วยอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน โอ้โหเก่งมากจริงเลย ลงมาได้ไหม
มาจะลงตามไปก่อนออกไว้แล้ว ก่อนออก
<laughs> Very good <laughs> อ่ามาเนี่ยหนูเดินตามมาทางนี้
เจ็บหรือเปล่าเจ็บแผลหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ นี่นะครับพิพิธพิพิธภัณฑ์เด็ก กิจกรรมหลายอย่างเลยอันนี้มาวันอาทิตย์คนค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แต่ใครที่จะมานี้ต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนนะก่อนที่จะเข้า ที่นี่เข้าไม่เสียตังค์ด้วยฟรีสำหรับเด็ก นี่ก็จะมี หลายตึกเลยสำหรับเด็ก ซัมเมอร์ชอบใหญ่เลยครับนี่มาสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องซัมเมอร์ต้องเข้าไปเล่นอะไรนะ balance bike ใช่ไหมจักรยานขาไถ ต้องไปอะไรเล่นตามกฎจราจรนี่เห็นไหม เราก็ต้องมาลงทะเบียนก่อน อ่ะก่อนขับรถต้อง warm นิ้วก่อนอ่ะ warm นิ้วที่ป๊าป๊าสอนอ่ะ warm อันนี้ครับเอเดก็ต้องต่อแถวแล้วรอเรียกคิวที่จะเข้าไปเล่นจักรยานขาไถนะ ดูเพื่อนๆเต็มเลย เราก็ต้องอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วย อ่าคิวเอเดนแล้ว อ่าเลขแปดป่ะ ไปนี่ดูพื้นที่ที่ซัมเมอร์จะไปขับจักรยาน ว้าวสวยมากเลยข้างในดู ดูพื้นที่นี่ครับใครสะดวกมามาได้เลยนะ
ก็ต้องออกทางนั้น
ใช่โอ้โห ซัมเมอร์ชอบ ดูพื้นที่จัดโซนนะโซนสวยงามนะครับมีการจัด ระบบการเข้าใช้บริการด้วยมันจะเป็นรอบๆ ดูดิวันนี้หม่าม้าพามาลุยซัมเมอร์มาตะลุย ต่อแถวนะนี่เราคิวสุดท้ายเลย <laughs> เอเดนคิวสุดท้ายเลย อันนี้เราก็จะต่อแถวรอขึ้นลิฟต์กันนะ ระหว่างรอไปเอเดนค่อนข้างจะชอบนะครับสถานที่ของพิพิธภัณฑ์เด็กนี่สนุกสนาน แอร์เย็นฉ่ำเลยดู เด็กชอบหลายคนเลย ซัมเมอร์สนุกไหมครับลูก โอ้กลับหัวก่อนเลย <laughs> เข้ามาเล่นเมืองเลโก้นะ อ่าอันนี้ก็เอเดนก็ต้องมาใส่หมวกแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะมีการ safety ให้เรียบร้อยก่อน สัมภาษณ์ก่อนนักขับ <laughs> พร้อมไหมครับลูก โอเคเดี๋ยวหนูต้องขับตามเพื่อนๆนะเพื่อนๆหยุดหนูก็ต้องหยุดนะ
ใช่ปะใช่ไหมน่ะ
อันนี้ครับ
ใช่แบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ safety ใส่ safety ให้น้องเอเดนก่อน นี่อ่าเตรียมพร้อมนี่ดูสนาม
ไปตามลูกศร เขาเรียกว่าลูกศร หนูก็ขับไปทางโน้น
อ่าหนูไปสตาร์ทกับเพื่อน
ไปต่อแถว
ไปต่อแถวครับลูก ไปต่อแถว
เลย
ดูลำบากลำบากยังไงไหมเนี่ย
อ่าตา
ก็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 
เออ
ไม่ได้จับ
เออ
ไปอยู่นี่
ไม่มีใครไป ไม่มีใครไป
ไม่มีใครไปเลย
อยู่ในเลนอยู่ในเลน แต่ว่าไปสิ
ไปเลยลูก
ไปทางโน้น
รู้เรื่องไหม ไม่ได้ขับนะ โอ้เอเดนขับขึ้นเลยเนาะ
นี่เราบอกบอก
ไม่ได้ขับนะหรือว่าสนับเข่าออกดีกว่ามันไม่ถนัด
เออ
ได้แล้ว ไปไกล เออเนี่ยโหเล่นเก่ง
เนี่ยครับลูกอ่ะเขาก็จะฝึกสอนการขับหลักจราจรถูกต้อง
ขอบคุณครับครับพี่ ปากกายไป เนี่ยถ่ายถ่ายแบบพี่เพื่อนเขาเนี่ยถ่ายป่ะ
เอเดน เอเดน โอ้เด็ก ซิ่งยังไงคนนี้ไฟเขียว จับไฟแดงครับเอเดนจับไฟแดง
เหมือนเราเดินแหละแต่มี
ไม่ค่อยชินกับการใช้ป้ายจราจรด้วย นี่ขับตามจราจร วันที่เดิม ขับ ขับตามจราจร อ่ะเด็กๆก็ต้องขับตามจราจร ซัมมี่ ซัมเมอร์ ซัมเมอร์เลี้ยวขวาอย่างเดียวเลยเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลย ซัมมี่ฝั่งนี้เมอร์ครับซัมเมอร์ เลี้ยวฝั่งนี้ เธอถอดสนับแขน ว้าวเอเดน ซัมเมอร์ครับทางนี้ลูก ต้องค่อยๆขับนะครับถ้าเด็กยังไม่คล่องนะ แต่ก็มีการใส่สนับแข้งสนับเข่าอยู่แล้วก็ safe หน่อยไม่มีหมวกกันน็อกให้ด้วย แซมมี่ อ่าทางนี้มั่ง good
เลี้ยวไหนก็ได้เลี้ยวไหนก็ได้อ่ามีคุณดูตามลูกศรว่าให้ไป
อ่าไอเดน เดี๋ยวซ้ายนี่แหละ อ่ามาทางซ้ายมั่งเร็ว ทางขวามั่ง
ตรงไปตรงไป
เดอะแก๊งทำเลยเดอะแก๊ง <laughs> เมื่อขับตามศรนะลูก
ไปทางนู้นครับทางนี้ไปไม่ได้ต้องไป
ขับตามเห็นไหมลูกศรชี้ไปทางไหนอะลูกโอเค
เลี้ยวขวา อีกทางนึงเลี้ยวขวา
<laughs> ไปไปเลยก็ขับไปเลยตามตามลูกศรนะ ไป very good <laughs> เสียสูงนิดนึง เมื่อขับตามเพื่อนใหญ่เลยอ้าวเลยไป let's go เหนื่อยยังลูก เหนื่อยหรือเปล่า โอเค ลุยต่อเลย let's go เสียสูงนิดนึง อ่าเรียนเสร็จแล้ว เออเขา อ่าให้ซัมมี่วอร์มมือด้วยซัมมี่วอร์มมือโอเค วอร์มมือ ก่อน ครับ วันนี้ก็สนุกมากเลย วันนี้กลับบ้านแล้วหมด วันนี้เรามาเล่นถึงจุดสุดท้ายแล้วคือจุด เล่นเมืองของ Balance Bike นี่ เรามาเล่นจุดสุดท้ายแล้ว
น้ำไหม
วันนี้ซัมเมอร์เหนื่อยไหมครับลูกสัมภาษณ์ก่อน เหนื่อยชอบ เดี๋ยวรอบหน้าป๊าป๊าพามาใหม่นะ
มาวันธรรมดาดีกว่า
โอเค bye bye กล้องก่อนเลย bye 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 bye.